วันนี้ที่จะมาคุยเนี่ยก็คือเรื่องของการค้นพบ สระน้ำแห่งหนึ่งนะครับชื่อว่าสระซีโลม ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของแหล่งโบราณคดีนะครับในกรุงเยรูซาเล็ม นะครับซึ่งสระซีโลมเนี่ยสำคัญมากเนื่องจากว่า เป็นสระน้ำที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลด้วยนะครับ ในบทที่ได้พูดถึงเรื่องของคนตาบอดคนหนึ่งนะครับที่ พระ เรียกว่าอะไรล่ะคือพระเยซูได้ให้ชายตาบอดผู้นี้นะครับซึ่งเป็นชายตาบอดแต่กำเนิดนะครับไปที่สระน้ำเพื่อรักษาให้ดวงตาของชายคนนี้เนี่ยสามารถมองเห็นได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งก็สระนี้ก็มีปรากฏอยู่นะครับแล้วก็มีการขุดค้นพบนะครับพบว่าสระนี้อยู่ห่างจากเมืองของเดวิดไม่ไกลนักนะครับแล้วก็มีการตกแต่งมีการขุดค้นอะไรกันต่างๆนานานะครับจนกระทั่งสามารถที่จะประกาศได้ว่าจะมีการเปิดให้ประชาชนนะครับและนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นสระน้ำที่มีอายุเก่าแก่นะครับตั้งแต่ก่อนคริสตศักราชถึง ประมาณ800ปีเลยทีเดียวนะครับกับว่าไปแล้วก็อายุประมาณ 2,700 กว่าปีแล้วสำหรับสระน้ำแห่งซีโลมแห่งนี้นะครับแล้วก็ ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยของกษัตริย์เฮซิคียานะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำของเยรูซาเล็ม คือเมืองนี้นะครับมีระบบการจัดการน้ำที่ดีก็คล้ายๆกับที่อิตาลีนะครับที่กรุงโรมซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังมีระบบท่อส่งน้ำซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยกรีกสมัยโรมัน 2,000 เกิน 2,000 ปีมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็ยังคงใช้งานกันอยู่ แล้วก็ยังมีถนนของพวกโรมันที่สร้างเอาไว้นะครับแล้วก็ยังใช้งานกันอยู่ 2,000 กว่าปีแล้วอย่างที่กรุงโรมอิตาลีเนี่ยมีระบบส่งน้ำนี่นะครับทั้งน้ำดีน้ำเสียด้วยนะครับแล้วก็มีหลายชั้นด้วยนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่ากรุงโรมเนี่ยมีการสร้างทับกันมาเนี่ยเป็นเมืองที่เรียกว่าหลายชั้นมากนะครับส่วนที่เยรูซาเล็มเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงเก่านะครับของ ศาสนาซึ่ง มีกำแพงศักดิ์สิทธิ์นะครับมีทั้งศาสนายิวโบราณมีทั้งคนที่นับถือคริสต์นับถืออิสลามต่างๆเนี่ยเขาก็ไปแสดงความเคารพนะครับทุกๆปีก็จะมีนักท่องเที่ยวไปชมพื้นที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าน่ามหัศจรรย์มากนะครับที่มีการขุดค้นพบ เนื่องจากว่ามีการประกาศนะครับข่าวอย่างเป็นทางการก็คือหน่วยงานด้านโบราณวัตถุของอิสราเอล หน่วยงานอุทยานแห่งชาติของอิสราเอลและมูลนิธิ City of David นะครับ ได้ประกาศว่าสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ก็คือสระซีโรม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับการนับถือ เคารพนับถือของชาวคริสต์และชาวยิวนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ ได้พูดกล่าวกันว่าพระเยซูได้ทรงรักษาชายตาบอดได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ จะเปิดให้สาธารณชนเข้าชม ซึ่งข่าวนี้ก็ประกาศเมื่อช่วงก่อนปีใหม่นี่เองนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีสำนักข่าวใดๆ ในบ้านเราเขาออกข่าวกัน นะครับ แต่ว่าพอดีผมก็ไป อ่านเปิด Facebook ไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอข่าวแล้วเช็คไปเช็คมาก็เป็นข่าวจริงซะด้วยนะครับ เพราะว่าเผยแพร่ในนิตยสาร แล้วก็หนังสือพิมพ์ออนไลน์เนี่ยประมาณสัก 20 ฉบับได้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่าด้วยความเก่าแก่ เนื่องจากว่าย้อน แต่ว่าเลยกลับไปก่อนสมัยพระเยซูด้วยซ้ำไป นะครับ สระซีโรมนี่เขาบอกว่าตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของเมืองของเดวิด อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติกำแพงเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นสถานที่ทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญระดับชาติและระดับโลก นะครับ ซึ่งก็สร้างมาตั้งแต่ 2,000 กว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็สร้างอยู่บนแอ่งหินนะครับ ทางตอนใต้ของเมืองเนี่ยนะครับ แล้วก็ นักโบราณคดีหลายคนก็บอกว่าบริเวณพื้นที่แห่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นเมืองดั้งเดิมนะครับของเยรูซาเล็ม การขุดสระน้ำของซิโลมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวคริสต์ทั่วโลก ณ สถานที่นี้พระเยซูทรงรักษาชายตาบอด ซึ่งปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ 9 นะครับ และที่สถานที่แห่งนี้นะครับ เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ผู้แสวงบุญชาวยิวได้ชำระล้างร่างกายก่อนที่จะเข้าสู่พระวิหารแห่งที่สอง เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของนักโบราณคดีนะครับ ที่ได้จากพระคัมภีร์นะครับ ที่จะค้นหาแล้วก็ขุดแต่งบูรณะสถานที่สำคัญแห่งนี้ มูลนิธิ ของเมืองแห่งเดวิดนี่นะครับ เมืองของเดวิดเยรูซาเล็มเนี่ยก็กล่าวกับ สำนักพิมพ์แห่งหนึ่งบอกว่าจะเปิดให้เข้าถึงได้อย่างเต็มที่เป็นครั้งแรกในรอบ 2,000 ปี นะครับ ตอนนี้ส่วนเล็กๆ ของสระได้ถูกขุดแต่งจนสมบูรณ์ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามสระส่วนใหญ่จะถูกเปิดในภายหลังเมื่อขุดพบพื้นที่ทั้งหมดแล้ว นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวชมได้บางส่วนนะครับ แล้วก็จะเปิดให้ชมได้ทั้งหมดเมื่อเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องรอคอยกันไปอีกนิดหนึ่งนะครับ